สถานการณ์ในต่างประเทศกันครับต้องพูดถึงเรื่องของพายุกันหน่อยฮะเพราะว่าที่อินเดียแล้วก็บังกลาเทศนะครับต้องเตรียมอพยพประชากรกว่า 1 ล้านคนแล้วนะครับหลังจากที่พายุไซโคลนอัมพันนะครับเตรียมที่จะพัดขึ้นฝั่งนะครับภายในไม่กี่วันนี้ครับโดยไซโคลนที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงนี้นะครับเคลื่อนตัวด้วยกำลังลมสูงถึง 241 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็คาดว่าจะทำให้เกิดคลื่นซัดเนี่ยขึ้นฝั่งสูงถึง 30 ฟุตในการพัดขึ้นฝั่งวันพุธนี้แล้วก็ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของอินเดียนะครับหรือว่า IMD ก็คาดการณ์ว่าไซโคลนอัมพันจะเพิ่มกำลังเป็นซุปเปอร์ไซโคลนนะครับในคืนวันจันทร์แล้วก็พายุจะพัดเข้าโจมตีในพื้นที่ระหว่างรัฐเวสต์เบงกอลของอินเดียแล้วก็หมู่เกาะฮาติยาในบังกลาเทศบ่ายวันพุธนี้นะครับด้วยกำลังลมระหว่าง154 กิโลเมตรถึง 164 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและกำลังลมนะครับที่จุดศูนย์กลาง 183 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่คาดการณ์ว่าจะลดความรุนแรงลงก่อนขึ้นฝั่งที่รัฐโอริสานะครับของอินเดียเพียงรัฐเดียวนะครับมีแผนเตรียมอพยพประชากรประมาณ 1,100,000 คนออกจากพื้นที่ราบต่ำนะครับซึ่งคาดว่าจะถูกไซโคลนนั้นพัดถล่มราบเป็นหน้ากลองซึ่งก่อนหน้านี้พื้นที่เหล่านี้นะครับก็เคยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากไซโคลนหลายลูกที่พัดกระหน่ำนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งรวมทั้งไซโคลนฟานีนะในปี 2562 อีกด้วยครับ
สลับไปดูไอเดียจากคาเฟ่ที่ฮ่องกงนะคะ ออกไอติมรสชาติใหม่เป็นรสชาติแก๊สน้ำตา เจ้าของร้านบอกว่าจุดประสงค์เนี่ยต้องการเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าสนับสนุนม็อบฮ่องกงที่เรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าไอติมรสชาติแก๊สน้ำตานี่มันคือยังไง แต่ว่าคนที่ชิมเนี่ยเขาบอกแล้วคุณเทคเขาบอกว่า
ครับ
มันใช่
แล้วกินแล้วมันซึ้งเหรอฮะ
มันรสมันเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะเนาะ
ครับ
คือสำนักข่าว AP เขารายงานนะคะบอกว่าร้านไอติมร้านนี้ค่ะอยู่ในฮ่องกงได้คิดค้นไอติมรสชาติใหม่ที่ให้คนเนี่ยชิมแล้วรับรู้ถึงความรู้สึกของม็อบที่ถูกเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมด้วยแก๊สน้ำตาลูกค้ารายหนึ่งบอกว่ารสชาติเหมือนเปี๊ยบเลยนะคะกินเข้าไปรู้สึกตอนแรกเนี่ยเหมือนหายใจไม่ออกฉุนแล้วก็ระคายเคืองกินและอยากจะรีบดื่มน้ำตามทันทีทำให้ย้อนไปถึงความเจ็บปวดในขณะที่เดินขบวนที่ฮ่องกงแล้วถูกเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาใส่เจ้าของร้านไม่ขอเปิดเผยชื่อนะคะอายุ 31 ปีก็เล่าให้ฟังบอกว่าการวางขายไอติมรสชาตินี้เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเขาสนับสนุนม็อบฮ่องกงแต่กว่าจะได้ไอติมรสชาตินี้นะคะก็ต้องทดลองวัตถุดิบหลายอย่างเพื่อจะสร้างกลิ่นให้มันเหมือนที่สุดสุดท้ายเนี่ยมาลงตัวที่การใช้พริกไทยดำที่มีรสเผ็ดพอกินเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกระคายคอแล้วก็แสบร้อนและเขาจะนำพริกไทยดำไปย่างแล้วบดจากนั้นก็มาทำเป็นไอศครีมเจลาโต้สไตล์อิตาเลียนเนี่ยกินโชว์เลย
ครับ กินแล้วเป็นไงฮะขึ้นเลย น้ำตามาเลยนะฮะ
<laughs> ไม่รู้ ดูแววตาเขา
กินแล้วซึ้งตอนแรกผมก็นึกว่าเอาแก๊สน้ำตาจริงๆเนี่ยมาทำแต่ว่าเขาแปลว่าเขามีการพลิกแพลงรสชาติใช่ไหมฮะ
ถ้วย ใช่ค่ะก็ถ้วยละ5 ดอลนะคะหรือตกประมาณ160 บาท